สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับวันนี้บ่าวนิพนธ์พา เอฟ ซี มาอัปเดตร้านทุเรียนร้านน้องป๊อบทุเรียนวินเทจนะครับผม มาเจอวันนี้เจนุชกับเฮียโจ
เรียกรถเสรีไทยสามหน่วยมาเลย
จัดโปรโมชั่นนะครับผมอันนี้เป็นคิว
เจ้านั่นท่านได้จัดให้ดอกออเดอร์ลูกค้ามาหาร้านมันบ่มีของอยู่นี่
คิวออเดอร์ออนไลน์นะครับ
ท่าน
ลูกค้าที่จะสั่งออนไลน์นะครับผมสามารถทักไปที่แฟนเพจนะครับผม ร้านน้องป๊อปทุเรียนวินเทจได้เลยนะคิวนี้ก็จัดไปสามลูกเลยนะครับ
เอ๊ะตำหลัง
เดี๋ยวรอมาก่อน
ใช่ของฮะ
รอมาปีนี้ก่อน
อันนี้ของหมอ
สามลูก
หมอใส่เดี๋ยวนี้
สวย
รอมาพอดีมันก็เป็นถุงใส่เขาเอง
สวยมาก
เอาบ้านนี่คน
สวยจริงครับ ขอบคุณครับ นี่ใครอยากปอกทุเรียนเก่ง ดูคลิปบ่าวนิพนธ์ได้เลยนะครับ ว้าวขอบคุณครับ ว้าวมาก
อันนี้คนได้ยังเนี่ย
สวยครับ
สวยเลย
ขอบคุณครับ โอ้โห ครับผม เนี่ยสำหรับ ที่ลูกค้าจะสั่งในแฟนเพจนะเจนุชก็จะห่อใส่กล่อง กันกระแทกไปให้อย่างดีเลยนะครับผมสวยงาม พันสวยๆ สวยทุกภู ดูลูกที่สอง
เฮียโจไม่เอาเนื้อออกให้ดูเลยเหรอ
สวยอยู่ครับ
ออกหลัง
<laughs> ออกอยู่
เรียก
ว่าเป็นยังครับ
อ่ะเจอออเดอร์ยังไม่ได้นั่งข้าวก็ยังไม่ได้กิน
ใช่ครับ <laughs> โจบอกว่าตั้งแต่เมื่อเช้านี้นะนะ
โอ้
แอดมินกับอยู่
<laughs> ต้องเพิ่มครับมื้อเนี่ย
แอดมินกับ
วันนี้แอดมินก็ไปส่งของ สวยๆถอดโบก แวะมาเลยร้านเฮียโจกับเจนุชก็เปิดทุกวันนะครับผม ปักหมุดปัก จี พี เอส มาได้เลย ร้านน้องป๊อปทุเรียนวินเทจนะครับ ขอบคุณครับ สวยงามเนื้อเนียนกิ๊บเลย ดูก่อนได้เลยนะครับ
ค่ะ ร้อยแปดสิบห้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืมสวยมินิ
เดี๋ยวหอมห่วงใส่
ฮะ
ห่วงใส่
มาดูลูกที่สามนะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ที่กดรับเมื่อกี้เนี่ย อยู่หน้าเซเว่นรัฐพัฒนายี่สิบสี่ค่ะพี่ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ไม่เดือดเลย
อยู่ห่างจากพื้นที่ประมาณห้ากิโลค่ะ
ครับผม
ก็จะเป็น เอาบ่าวนิพนธ์
สวยๆเลยครับ โอ้โหขอบคุณครับ อืม สวยๆ ชุบชุบชุบ
จะเปลี่ยนลูกลูกแรกก็ปูนึง
เจ้าเดียวกันเลยป่ะครับเนี่ยสามลูกเนี่ย
จ้าเจ้าเดียวกันเจ้าหน้าทางหลายหน่วยเห็นว่าท่านแล้ว
อ๋อ
แล้วเขาเสียนะเขาอยากได้ท่านใจแต่เขาเห็นว่าท่านไหมลูกค้ามันมาหนาร้านหลาย
ครับ ครับแมนแมนอยู่
ลูกค้ามาเต็มเลยหนาร้านเจ้า
ครับ บอกแล้วอย่าให้เจนุชกับเฮียโจต้องจัดโปรนี้ โปรวันหยุด วันไม่หยุดก็มีโปรเหมือนกันนะครับ คุณอ่ะ ขอบคุณครับ สามลูกเรียบร้อยโอ้ยางอีกหนึ่งภูห้าภูแต่ละลูกก็จะมีสี่ภูห้าภูเลยนะครับเนี่ย มาแล้ว นี่ส่งออนไลน์มีรถมารับถึงหน้าร้าน สวยครับ เนื้อ
บอกเลย
กรอบนอกนุ่มใน สามลูกนี้ก็ สามกล่อง ครึ่งเลยนะยัดยัดไปเลยกล่อง กล่องละหนึ่งลูก แต่ละแต่ละลูกก็มีสี่ถึงห้าภูครับ สั่งมาเลยมี
เอาแบบไก่
ไก่ฉีก มีเยอะเลยนะครับวันนี้ทุเรียนบนรถเฮียโจกับเจนุชก็ยังลงไม่หมดนะครับวันนี้ อยู่หน้าร้านก็ปอกไว้แทบไม่ทันแล้วนะครับ มาเนี่ยลูกค้าก็จัดไปเนื้อล้วนไปอีกหนึ่งกิโลนะครับ
เอากี่
เอาสอง
เอาสองลูกนะครับ
เอาเอาอีกหนึ่งลูก คิวนี้ก็บอกว่าจัดไปสองลูกนะผมได้แล้วหนึ่งลูก ลูกนี้นี่ ไหม สี่โลสอง ขอบคุณครับไปเลยลูกนี้สี่โลสอง
เก็บถึงเก้านาที ห้าร้อยแปดสิบห้าค่ะ หาของโลกตั้งได้
โอ้โห ขอบคุณครับ อันนี้กรอบนอกนุ่มในนะครับผม เจ๊ดูสลิปหน่อยครับ
ครับครับเข้าแล้ว
เข้าแล้วครับ
จ้า มาแล้วค่ะ
โอ้โห
หวานหน่อย
นี่เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลย เมื่อกี้คิวออนไลน์ เจนุชก็จะใส่กล่องใบแบบนี้เลย กล่องละหนึ่งลูกนะครับ เดี๋ยวเรียกรถ รถก็กำลังมา สวย โอ้โห ขอบคุณครับ เรียงแบบนี้
ถามยัง
<laughs> บอกว่า บอกว่าคึกคักมากบอกเลย เจ๊บอก
ยังเลยป้านุ ตายแน่ๆแหละค่อยอ่ะไม่ได้นั่งเลยตั้งแต่มาหกโมงอ่ะแปดโมงอ่ะ
ต้องไปฉีดเข่าเสื่อม
โอ้ ต้องหาเงินแล้วล่ะ
<laughs>
ต้องหาเงินไปฉีดเข่าอีก
ครับ เรียกกองหนุนมาด่วน
เนี่ยฝากร้านหน่อย
นี่นะจ๊ะ ออนไลน์ โทรสอบถามเบอร์นี้ได้เลยนะครับเนี่ย
นี่ลองเห็นได้เลยนั่น
ร้านน้องป๊อบทุเรียนวินเทจนะครับ
เก้าลูกยังทำไม่ได้เลย
<laughs> ยังไม่ทันยังไม่ ไม่เป็นไรรับประกันเลยนะ สวยๆทั้งนั้น
เก้าลูกแล้ว สวยมาก เปลี่ยนให้ก็สวย
อืม เรียบร้อย ห้าภู สี่ภู ใช่ครับ เรียบร้อยสองสองลูก
เนี่ยไปไหนครับ
เรียบร้อยเอ
โลเท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยเออโลละร้อยห้าสิบบาทเนี่ย
ร้อยห้าสิบใช่ จัดโปรจัดโปรครับ นี่สำหรับลูกค้าที่สั่งออนไลน์นะครับเรียบร้อยครับชุดนี้บ่าวนิพนธ์ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ